สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การศึกษาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับในวันนี้นะครับเรายังเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อนะครับเราจะดูในหัวเรื่องนะครับพระองค์เข้าใจ พระองค์เข้าใจนะครับจากพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สิบสี่นะครับในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สิบสี่นะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในส่วนในข้อที่สิบสี่บอกว่าพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราเราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งดีมากมายในชีวิตของเราเพื่อเราจะดำรงอยู่ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์และถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะศึกษาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ที่จะเป็นที่หนุนจิตชูใจและเสริมกำลังฝ่ายจิตวิญญาณของเราในการก้าวเดินต่อไปด้วยความเชื่อด้วยการพึ่งพาพระองค์เราขอบคุณพระองค์และอธิษฐานทูลขอการทรงนำจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับอยากจะเริ่มด้วยเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่าคุณเป็นคนพิเศษนะครับณดินแดนอันไกลโพ้นนะครับมีหมู่บ้านหุ่นไม้แห่งหนึ่งหุ่นไม้ทุกตัวนะครับที่อาศัยอยู่ที่นี่ถูกสร้างโดยช่างไม้ที่ชื่อว่าเอลีบ้านของเอลีตั้งอยู่บนเนินเขานะครับซึ่งมองเห็นทุกสิ่งในหมู่บ้านนี้ได้หุ่นไม้ที่เขาทำขึ้นนั้นนะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยบางตัวก็จมูกใหญ่บางตัวก็มีนัยน์ตาใหญ่บางตัวสูงบางตัวก็เตี้ยบางตัวสวมหมวกบางตัวสวมเสื้อคลุมแต่หุ่นไม้ทุกตัวก็จะทำขึ้นโดยช่างไม้คนเดียวกันนะครับและทุกตัวจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับทุกวันนะครับและก็ตลอดทั้งวันหุ่นไม้เหล่านี้จะตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งหนึ่งก็คือพวกเขาจะเอาสติกเกอร์ไปติดหุ่นตัวอื่นหุ่นไม้แต่ละตัวจะมีกล่องสองใบนะครับกล่องหนึ่งจะมีสติกเกอร์เป็นรูปดาวสีทองอีกกล่องหนึ่งจะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นรูปวงกลมสีเทานะครับพวกเขาจะเดินไปตามถนนและเที่ยวติดดาวสีทองหรือวงกลมสีเทาให้แก่กันและกันหุ่นไม้ที่ดูผิวเรียบสีสวยจะได้รับดาวสีทองแต่หุ่นไม้ที่ผิวขรุขระหรือสีไม่เรียบนะครับจะได้รับวงกลมสีเทานะครับหุ่นไม้ที่มีความสามารถพิเศษจะได้รับดาวสีทองด้วยหุ่นไม้ที่ยกท่อนไม้ได้สูงหรือกระโดดได้ไกลหรือร้องเพลงได้ไพเราะก็จะได้รับดาวสีทองจากหุ่นไม้ตัวอื่นหุ่นไม้บางตัวมีดาวสีทองเต็มตัวไปหมดนะครับทุกครั้งที่พวกเขาได้รับดาวสีทองพวกเขาก็จะรู้สึกดีมากทำให้มีกำลังใจอยากทำสิ่งดีๆมากขึ้นไปอีกเพื่อจะได้รับดาวสีทองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่หุ่นไม้ที่ไม่เก่งจะได้รับวงกลมสีเทา ปันชิเนโลนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เขาพยายามที่จะกระโดดให้สูงเหมือนหุ่นตัวอื่น แต่มักจะพลาดล้มลงเสมอ เมื่อเขาหกล้มหุ่นไม้ตัวอื่นนะครับก็จะมารุมติดดาวสีเทาให้กับเขา บางทีเขาหกล้มตามตัวก็จะเต็มไปด้วยรอยถลอกนะครับ หุ่นไม้ตัวอื่นก็จะมาติดวงกลมสีเทาเพิ่มให้เขา เขาพยายามอธิบายให้หุ่นตัวอื่นนะครับฟังว่าทำไมเขาถึงหกล้ม แต่พอเขาพูดคำพูดของเขาก็ฟังดูไม่เข้าท่าเสียเลย แล้วหุ่นไม้ตัวอื่นนะครับก็จะมาติดวงกลมสีเทาเพิ่มให้อีก หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มีวงกลมสีเทานะครับเต็มตัวไปหมด จนเขาไม่กล้าที่จะออกนอกบ้าน เพราะกลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาด เช่น ลืมใส่หมวกหรือเดินตกลงไปในน้ำ แล้วหุ่นไม้ตัวอื่นคงจะเอาเอาวงกลมสีเทานั้นมาติดเพิ่มให้ อันที่จริงแล้วนะครับ เขามีวงกลมสีเทาติดตามตัวเยอะแยะไปหมด จนหุ่นไม้บางตัวที่เห็นเขาก็จะมาติดวงกลมสีเทาให้เขา ทั้งที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย อาจจะพูดว่าดูสิ เขามีวงกลมสีเทาเต็มตัวเลย หุ่นไม้ตัวอื่นนะครับ พากันพูดถึงปันจิเนโลว่าเขาเป็นหุ่นไม้ที่ไม่ดี หลังจากนั้นไม่นานปันจิเนโลก็คล้อยตามหุ่นไม้ตัวอื่น ฉันเป็นหุ่นที่ไม่ดี เขาพูดกับตัวเอง บางครั้งเขาจะออกไปนอกหมู่บ้าน ไปอยู่กับหุ่นไม้ที่มีวงกลมสีเทาเต็มตัว แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้พบกับหุ่นไม้ที่ไม่เหมือนกับหุ่นไม้ตัวอื่นๆที่เขาเคยพบ เธอไม่มีทั้งดาวสีทองและวงกลมสีเทาติดตามตัวเลย เธอชื่อว่าลูเซีย ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาสติกเกอร์มาติดให้เธอ พวกเขาพยายามเอามาติด แต่สติกเกอร์พวกนี้ไม่สามารถที่จะติดที่ตัวเธอได้ หุ่นไม้บางตัวนะครับ ชื่นชมที่ลูเซียไม่มีวงกลมสีเทา เลยเอาดาวสีทองมาติดให้ แต่มันก็หล่นจากตัวเธอ หุ่นไม้บางตัวดูถูกเธอที่เธอไม่มีดาวสีทอง จึงเอาวงกลมสีเทามาติดให้ แต่วงกลมสีเทาก็ไม่ติดตัวเธอเหมือนกัน ปันชิเนโลคิดในใจว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไม่อยากจะมีสติ๊กเกอร์ของใครเลย ดังนั้นเขาจึงถามหุ่นไม้ที่ไม่มีอะไรติดอยู่เลยว่า เธอทำได้อย่างไร ลูเซียตอบว่าง่ายมาก ฉันไปหาเอลีทุกวัน เอลีหรือ ใช่จ้ะ เอลีช่างไม้ ฉันไปอยู่ในห้องทำงานของเขา ทำไมล่ะ ทำไมเธอไม่ไปหาคำตอบเองล่ะ ขึ้นไปบนเนินเขาสิ เขาอยู่ที่นั่น เธอตอบแล้วก็หันหลังจากไป เดินไปกระโดดไปอย่างมีความสุข แล้วเขาอยากจะพบกับฉันหรือเปล่าล่ะ ปันจิเนโลตะโกนถาม แต่ลูเซียไม่ได้ยิน ดังนั้นปันจิเนโลจึงเดินกลับบ้าน เขานั่งใกล้หน้าต่าง มองดูหุ่นไม้ตัวอื่น ที่ตั้งหน้าตั้งตาติดดาวสีทองหรือวงกลมสีเทาให้แก่กันและกัน มันไม่ถูก เขาพูดกับตัวเอง และตัดสินใจที่จะไปหาเอลี เขาเดินไปตามทางแคบๆ ขึ้นไปบนเนินเขา และก้าวเข้าไปในโรงไม้ใหญ่ เขาเบิกตาโตด้วยความแปลกใจ เมื่อเห็นข้าวของเครื่องใช้ที่ใหญ่โต เก้าอี้สูงเท่ากับตัวเขา เขาต้องเขย่งสุดปลายเท้า เพื่อที่จะเห็นสิ่งที่อยู่บนโต๊ะทำงาน เขาเห็นค้อนที่ยาวเท่ากับแขนของเขา ปันชิเนโลรู้สึกกลัว ฉันไม่น่ามาเลย ปันชิเนโลพูดพลางหันหลังกลับ และเขาก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเรียกชื่อของเขา ปันชิเนโลเอ๋ยเสียงนั้นก้องกังวานปันชิเนโลหยุดเดินปันชิเนโลฉันดีใจที่ได้พบเธอมานี่สิขอดูเธอใกล้ๆหน่อย ปันชิเนโลค่อยๆหันกลับและมองมาที่ช่างไม้ท่านรู้จักผมด้วยหรือครับเจ้าหุ่นน้อยถามด้วยความประหลาดใจแน่นอนฉันรู้จักเจ้าก็ฉันเป็นผู้ที่สร้างเจ้าขึ้นมานี่เอลีก้มลงอุ้มเจ้าหุ่นไม้ขึ้นมานั่งบนเก้าอี้อืมเอลีดูปันชิเนโลอย่างใช้ความคิดเขาเห็นวงกลมสีเทาเต็มตัวเจ้าหุ่นไม้ ดูเหมือนว่าใครๆจะพากันเอาวงกลมสีเทามาติดให้เจ้าเยอะแยะเลยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำไม่ดีนะครับผมพยายามมากเลยที่จะทำทุกอย่างให้ดีเจ้าไม่ต้องพยายามแก้ตัวหรอกฉันไม่สนใจหรอกว่าหุ่นไม้ตัวอื่นๆจะคิดอย่างไรกับเจ้าท่านไม่สนใจหรอครับฉันไม่สนใจและเจ้าก็ไม่ควรที่จะสนใจด้วยพวกเขาเป็นใครกันถึงได้เที่ยวเอาดาวสีทองหรือวงกลมสีเทาไปติดให้คนอื่นพวกเขาก็เป็นแค่หุ่นไม้เหมือนกับเจ้าปันชิเนโลเอ๋ยสิ่งที่พวกเขาคิดมันไม่สำคัญหรอกสิ่งที่ฉันคิดต่างหากที่สำคัญและฉันคิดว่าเจ้าเป็นหุ่นไม้ที่พิเศษสุดปันชิเนโลหัวเราะผมนี่นะเหรอครับพิเศษสุดเป็นไปได้ยังไงผมเดินไม่เร็วผมกระโดดไม่ได้สีของผมก็หลุดออกทำไมผมเป็นคนที่พิเศษสุดสำหรับท่านได้ล่ะเอลีมองเจ้าปันชิเนโลพร้อมกับเอื้อมมือมาแตะที่บ่าของเขาและพูดอย่างช้าๆว่าก็เพราะว่าเจ้าเป็นของเรานะสิและเพราะเหตุนี้เจ้าจึงมีความหมายต่อเราอย่างมากไม่เคยมีใครมองปันชิเนโลด้วยสายตานี้มาก่อนเขารู้สึกตื้นตันจนพูดอะไรไม่ออกรู้ไหมทุกๆวันเราหวังว่าเจ้าจะมาหาเราเอลีพูดที่ผมมาหาท่านวันนี้ก็เพราะผมได้พบกับหุ่นไม้ตัวหนึ่งที่ไม่มีอะไรติดเลยปันชิเนโลพูดฉันรู้เธอเล่าเรื่องของเจ้าให้ฉันฟังทำไมสติกเกอร์ถึงติดที่ตัวของเธอไม่ได้ล่ะครับเอลีตอบอย่างนุ่มนวลว่าก็เพราะว่าเธอตัดสินใจว่าสิ่งที่ฉันคิดมีความสำคัญต่อเธอมากกว่าสิ่งที่หุ่นไม้ตัวอื่นคิดสติกเกอร์จะติดอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเธอยอมให้มันติดอะไรนะครับ สติกเกอร์จะติดอยู่ที่ตัวเจ้าถ้าเจ้าให้ความสำคัญกับมันถ้าเจ้ามั่นใจในความรักของเราเจ้าก็จะใส่ใจในสติกเกอร์นั้นน้อยลง ผมไม่ค่อยเข้าใจครับเอลียิ้มและพูดว่า วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจแต่คงต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเจ้ามีวงกลมสีเทาเต็มตัวไปหมดเอาละตั้งแต่วันนี้ไปเจ้ามาหาเราทุกวันนะเพื่อเจ้าจะได้เข้าใจได้ว่าเรารักเจ้ามากเพียงใดเอลีวางปันชิเนโลลงกับพื้นจำไว้นะเอลีพูดขณะที่ปันชิเนโลกำลังเดินออกไปเจ้าเป็นผู้ที่พิเศษสุดเพราะเราสร้างเจ้าขึ้นมาและเราไม่เคยทำอะไรที่ผิดพลาดปันชิเนโลไม่หยุดเดินแต่เขาคิดในใจว่าเขาคงหมายความอย่างนั้นจริงๆขณะที่เขาคิดได้อย่างนั้นเองวงกลมสีเทาวงหนึ่งนะครับก็ร่วงออกจากตัวของเขา พี่น้องที่รักครับผมอุทิศเวลาหลายนาทีกับเรื่องนี้เพื่อที่จะหนุนใจให้พวกเราเห็นคุณค่าในตัวของเราเองจากสายตาของพระเจ้าพระผู้สร้างเราซึ่งแตกต่างจากคนอื่นๆและโลกภายนอกมองมาอย่างเราบ่อยครั้งเราอาจจะคิดหรือรู้สึกเหมือนเจ้าหุ่นไม้ปันชิเนโลเราไม่สวยงามเราไม่เก่งเราไม่โดดเด่นชีวิตมีปัญหามากมายไม่มีใครสนใจมีใครจะเข้าใจสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่บ้างพี่น้องครับอยากจะบอกและก็อยากจะหนุนใจท่านนะครับว่าพระเจ้าทรงสนใจและพระองค์ทรงเข้าใจนะครับอย่างแรกที่เป็นข้อคิดนะครับสำหรับวันนี้ที่เราจะดูก็คือว่าเพราะพระองค์ทรงสร้างเราและเห็นทุกสิ่งที่เกิดกับเรา เพราะพระองค์ทรงสร้างเราและเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปฐมกาลนะครับเมื่อพระเจ้าทรงสร้างสิ่งต่างๆขึ้นและพระองค์ทรงเห็นว่าดีแต่ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับที่พระองค์ทรงตรัสคำว่าดีถึงสองครั้งคือในวันที่หกนะครับคือในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้าและข้อที่สามสิบเอ็ดแท้จริงในวันนี้นะครับเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์และเสร็จงานชิ้นเอกพระองค์ทรงทอดพระเนตรดูสรรพสิ่งที่ทรงสร้างและทรงเห็นว่าดียิ่งนักพี่น้องครับเราได้เห็นพระเจ้าพระผู้สร้างทรงปิติในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับและดูเหมือนว่าพระองค์จะมีความสุขนะครับที่ได้ลงมือสร้างสรรพสิ่งเหล่านี้เหตุใดจึงทรงออกแบบโลกให้เต็มไปด้วยสีสันและความหลากหลายอย่างน่าอัศจรรย์และทรงเก็บส่วนดีที่สุดไว้ตอนท้ายเมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ในข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในฐานะที่เราเป็นพระฉายาของพระเจ้าเราจึงได้รับการอวยพรและแรงบันดาลใจผ่านฝีพระหัตถ์อันงดงามของพระองค์พี่น้องครับพระเจ้าทรงยกมนุษย์ขึ้นเหนือสิ่งทรงสร้างอื่นๆทรงมองว่าเรางดงามจึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้เขียนสดุดีเต็มไปด้วยความยำเกรงเมื่อกล่าวเปรียบเทียบความยิ่งใหญ่ธรรมชาติกับมนุษย์นะครับท่านบอกว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรมนุษย์เป็นใครที่พระองค์ทรงห่วงใยเขาในสดุดีบทที่แปดข้อที่สี่นะครับพระเจ้าทรงเลือกที่จะให้เกียรติและศักดิ์ศรีแก่มนุษย์ในแบบที่ไม่มีสิ่งอื่นใดได้รับพระคัมภีร์นะครับได้ย้ำเตือนให้เรารู้ว่าพระเจ้าสนใจและพระองค์เข้าใจเพราะพระองค์ทรงสร้างเราและเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะครับโยเซฟนะครับบุคคลในพระคัมภีร์เดิมอาจเป็นคนหนึ่งที่น่าจะมีคำถามเหมือนเราหลายคนแต่สิ่งที่โยเซฟได้เรียนรู้นั้นสำคัญต่อเราด้วยสิ่งแรกที่โยเซฟได้เรียนรู้นะครับโยเซฟได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าเห็นสิ่งที่เรากำลังเผชิญและพระองค์ทรงห่วงใยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากในชีวิตของโยเซฟเขาไม่เคยสงสัยเลยว่าพระเจ้ามองเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเขาและห่วงใยเขามีประโยคสำคัญประโยคหนึ่งที่พบถึงห้าครั้งในเรื่องของโยเซฟนะครับทุกครั้งที่พบจะเป็นหลังจากวิกฤตใหญ่หรือความพ่ายแพ้นะครับประโยคที่บอกว่าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยเซฟอย่างเช่นในปฐมกาลบทที่ สามสิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแม้ขณะที่ทุกสิ่งเลวร้ายแต่องค์พระผู้เป็นเจ้ายังคงสถิตกับโยเซฟอย่างที่สองที่โยเซฟตระหนักก็คือว่าพระเจ้าทรงประทานเสรีภาพในการตัดสินใจเลือกแก่ทุกคนเราไม่ใช่หุ่นเชิดหรือหุ่นยนต์ที่อธิษฐานกับพระเจ้านิดหน่อยแล้วถูกพระองค์ควบคุมไว้พระเจ้าให้เราทุกคนนะครับมีอิสระในการเลือกได้และเมื่อใดที่เราเลือกที่จะละเลยสิ่งที่ถูกต้องนะครับพระองค์ก็จะไม่บังคับให้เราทำตามใจพระองค์แต่ที่มักเกิดขึ้นบ่อยก็คือเมื่อเราหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเราเองแต่เรากลับโทษพระเจ้าเรากับว่าเป็นความผิดของพระองค์พระเจ้าจะกลายเป็นแพะรับบาปสำหรับหลายสิ่งที่พระองค์ไม่ได้เป็นต้นเหตุเวลาเราเห็นอุบัติเหตุร้ายแรงหรือโศกนาฏกรรมหรือปัญหาหรือวิกฤตอะไรที่เกิดขึ้นเราก็พยายามพูดให้ฟังดูดีเหมือนว่าเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณนะครับต้องเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่ๆนะครับทั้งอย่างกับว่าพระเจ้าสนุกเสียเต็มประดาที่วางแผนผิดพลาดหรืออ่าความปวดร้าวใจเกิดขึ้นอย่างนั้นพี่น้องครับความจริงนี้ก็คือน้ำพระทัยของพระเจ้ามักไม่ได้สำเร็จลงในทันทีเสมอพระเจ้ามีน้ำพระทัยสำหรับชีวิตของเราแต่พระองค์ก็ให้อิสระในการเลือกแก่เราด้วยเมื่อเราเลือกทำตามใจตัวเราเองเราก็ปฏิเสธน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราเลือกไปตามทางของตัวเองพระองค์ก็เลือกที่จะจำกัดพระองค์เองพระองค์จะยอมให้เรามีเสรีภาพเลือกทำผิดและสร้างปัญหาสู่ชีวิตของเราได้และเนื่องจากคนอื่นๆก็มีอิสระในการเลือกเช่นกันความผิดพลาดและการตัดสินใจของคนอื่นก็อาจจะทำร้ายเราได้พี่ๆของโยเซฟจงใจวางแผนทำร้ายเขานี่เป็นบาปแต่พระเจ้ายอมให้เกิดขึ้นเพราะพระองค์มิได้สร้างคนให้เป็นหุ่นกระบอกความจริงประการที่สามที่โยเซฟตระหนักและเราเรียนรู้จากชีวิตของโยเซฟก็คือพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมสูงสุดว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรพระองค์สามารถนำความผิดพลาดทุกอย่างของเราและบาปทั้งหมดที่คนอื่นทำกับเรามาเปลี่ยนให้เกิดผลดีจากสิ่งร้ายได้แม้เราจะพ่ายแพ้เรื่องการต่อสู้เรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างนะครับแต่พระเจ้าชนะสงครามแล้วพระเจ้าจะพลิกสถานการณ์ที่แม้จะเลวร้ายมากๆเพื่อเราได้เมื่อเราคิดว่าทุกสิ่งในชีวิตกำลังพินาศพี่น้องครับพระเจ้าต่างหากเป็นผู้ตัดสินว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างไรต่อไปพระองค์ตัดสินว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความยุ่งเหยิงที่เรากำลังเผชิญอยู่นะครับลองพิจารณาเรื่องของโยเซฟนะครับเขาเกือบถูกฆ่าถูกขายไปเป็นทาสถูกปรักปรำข้อหาข่มขืนแล้วยังถูกจับเข้าคุกชีวิตของเขาดิ่งลงไปเรื่อยๆแต่แล้วนะครับพระเจ้าก็พลิกสถานการณ์ความทุกโศกนี้เสียใหม่นะครับและก่อให้เกิดสิ่งดีๆมากมายจากสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นได้พี่น้องที่รักครับเหตุผลที่พระเจ้าสนใจ และพระองค์ทรงเข้าใจประการที่สองนะครับเพราะพระองค์ทรงเสด็จมาในโลกและมีประสบการณ์ชีวิตในฐานะมนุษย์เพราะพระองค์เสด็จมาในโลกและมีประสบการณ์ชีวิตในฐานะมนุษย์นะครับพระเยซูใช้ชีวิตบนโลกนี้ราวๆสามสิบสามปีทรงสวมสภาพมนุษย์เช่นเดียวกับเรานะครับและพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จึงเป็นเหมือนกับพี่น้องทุกอย่างในฮีบรูบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดนะครับส่วนในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อเจ็ดข้อแปดบอกว่าทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมตัวลงและยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขนดังนั้นพระองค์จึงรู้ว่าการใช้ชีวิตในกายแบบมนุษย์บนโลกนี้เป็นอย่างไรพี่น้องครับพระองค์เข้าใจปัญหาที่เรากำลังเผชิญและทรงอยู่เคียงข้างด้วยความเข้าใจและคำหนุนใจในฮีบรูบทที่สองข้อสิบแปดนะครับบอกว่าเพราะพระองค์เองได้ทรงทนทุกข์และถูกทดลองพระองค์จึงทรงสามารถช่วยผู้ที่ถูกทดลองได้นะครับปัญหาในชีวิตของเรานะครับที่มีมากมายนะครับคำอุปมาหลายตอนในพระคัมภีร์ชี้ให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงไว้วางใจได้ว่าทรงเป็นที่ปลอดภัยของเราในสดุดีบทที่สิบแปดข้อที่สองบอกว่าพระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัยทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดเป็นกำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้าผู้เขียนสดุดีนะครับใช้ถ้อยคำเหล่านี้เพื่อถ่ายทอดความจริงที่ว่าพระเจ้าสามารถไว้วางใจได้ในยามที่มีภัยอันตรายขณะที่เราพบว่าตัวเราเองนะครับกำลังเดินผ่านความยากลำบากของชีวิตสุขภาพที่เจ็บป่วยและความลำบากฝ่ายกายความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดและความรู้สึกแปลกแยกความกดดันด้านการเงินที่ดูจะไม่สิ้นสุดนะครับแต่พี่น้องที่รักครับคนแห่งความเชื่อจะพบความช่วยเหลือในความรู้ที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงดำรงเป็นนิจเป็นที่อาศัยของท่านและพระกรนิรันดร์รองรับท่านอยู่อย่างในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสามข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับที่เรียกว่าหาเหตุผลให้กับสิ่งที่ไม่เข้าใจมีเด็กชายอายุน้อยคนหนึ่งนะครับได้เกมจิ๊กซอว์มาต่อเล่นด้านหนึ่งนะครับเป็นภาพที่เป็นโลกอีกด้านหนึ่งเป็นรูปผู้ชายคุณแม่ของเด็กชายคนนี้นะครับพยายามให้ลูกฝึกหัดที่จะต่อจิ๊กซอว์ให้ได้จนในที่สุดก็ต่อได้สำเร็จคุณแม่ก็ประหลาดใจอย่างมากว่าเด็กอายุแค่นี้รู้แผนที่โลกได้อย่างไรแม่ก็ถามว่าทำได้อย่างไรลูกอ๋อเด็กน้อยตอบก็แค่ต่อด้านหลังที่เป็นรูปผู้ชายก่อนพอได้รูปผู้ชายรูปโลกอีกด้านก็ได้เลยพี่น้องครับเป็นจริงอย่างนั้นนะครับเราไม่สามารถแก้ไขโลกนี้ได้เลยจนกว่าเราจะพบบุคคลที่ถูกต้องบุคคลผู้นั้นคือองค์พระเยซูคริสต์ครับพี่น้องที่รักครับท่านกำลังรู้สึกว่าอะไรอะไรในโลกนี้ทำให้เราสับสนวุ่นวายอยู่หรือเปล่า ชีวิตในช่วงนี้อยู่ยากจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกจนเศรษฐกิจไทยนะครับถดถอยตกต่ำธุรกิจทั้งใหญ่และเล็กค่อยๆล้มหายตายจากไปตลาดหุ้นตกอย่างหนักนอกจากนี้ปัญหาเรื่องหมอกควันที่เป็นปัญหาในช่วงหน้าแล้งซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีแต่เดี๋ยวนี้ก็กำลังเป็นปัญหาหนักแม้แต่อยู่ในบ้านก็ยังต้องสวมหน้ากากต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศมาใช้นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเมืองที่ร้อนระอุพวกนักศึกษาและนักเรียนก็กำลังออกมาขับไล่รัฐบาลและสุดท้ายปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นแล้วปีนี้จะหนักหนาถึงขนาดบางพื้นที่อาจจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้กันเลยทีเดียวสรุปแล้วนะครับไม่มีคนไทยคนใดไม่ถูกผลกระทบจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ดูแล้วโลกของเราทุกวันนี้อยู่ยากจริงๆพี่น้องที่รักครับอยู่ยากแต่อยู่ได้ อยู่ยากแต่อยู่ได้ถ้าเราพบถูกคนเข้ามาหาและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เถอะครับแล้วอะไรอะไรที่ว่ายากหรืออยู่ยากเราก็จะยังอยู่ได้อย่างที่สองนะครับปัญหาด้านการทดลองในชีวิตนี้นะครับเราอาจจะไม่มีทางเข้าใจได้ทุกครั้งว่าทำไมเราต้องเจอการทดลองโยบก็เช่นเดียวกันท่านต้องเจอทั้งการทนทุกข์และสูญเสียอย่างใหญ่หลวงนะครับโดยไม่มีคำอธิบายแม้จะมีคำถามมากมายแต่ในโยบบทที่สิบสองข้อที่สิบสามท่านก็ประกาศว่าปัญญาและพลังอยู่กับพระองค์คำปรึกษาและความเข้าใจเป็นของพระองค์นะครับเราอาจไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าจึงอนุญาตให้เกิดปัญหาในชีวิตเราแต่เช่นเดียวกับโยบเราวางใจในพระองค์ได้พระเจ้ารักเราและเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์นะครับในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ดบอกว่าจงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายพระองค์ทรงมีพระปัญญาฤทธานุภาพและความเข้าใจนะครับในมัทธิวบทที่สี่นะครับเราจะพบว่าผู้ทดลองมาทดลองพระเยซูคริสต์ในขณะที่พระองค์กำลังเหนื่อยและหิวแล้วเสนอสิ่งที่สร้างความพอใจทันทีคือการเสกหินให้เป็นขนมปังการอารักขาจากทูตสวรรค์อาณาจักรในโลกและความรุ่งเรืองแต่พระเยซูคริสต์ทรงทราบดีว่าทางลัดคือศัตรูตัวร้ายเพราะอาจจะเป็นเส้นทางที่ดูเหมือนง่ายจะรอดไปได้ปราศจากทุกข์แต่สุดท้ายจะกลับนำมาซึ่งความเจ็บปวดที่เลวร้ายเกินคาดในระหว่างที่เผชิญการทดลองนะครับพระเยซูตรัสสามครั้งว่าพระคัมภีร์เขียนไว้ว่านะครับในมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ข้อเจ็ดและข้อที่สิบนะครับพระองค์ทรงยึดมั่นในสิ่งที่ทรงทราบว่าเป็นความจริงจากพระเจ้าและพระคำของพระองค์เมื่อเราถูกทดลองพี่น้องครับพระเจ้าทรงช่วยได้เราสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์และความจริงในพระวจนะนะครับเพื่อช่วยให้เราหลีกเลี่ยงทางลัดที่อันตรายในทุกๆการทดลองพระเยซูเดินเคียงข้างไปกับเราเพื่อมอบความกล้าหาญความเข้มแข็งและความหวังในตลอดการเดินทางนั้นนะครับพระองค์เคยต่อสู้และชนะ หากเราพึ่งในพระองค์เราก็จะชนะและผ่านไปได้เช่นเดียวกับพระองค์ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้หากท่านมีคำถามว่าพระเจ้าทรงสนใจพระเจ้าทรงเข้าใจเราหรือเปล่านะครับให้ข้อคิดในวันนี้หนุนใจท่านว่าพระองค์ทรงเข้าใจพระองค์ทรงสนใจแน่นอนเพราะพระองค์ทรงสร้างเราและเห็นทุกสิ่งที่เกิดกับเราและอย่างที่สองเพราะพระองค์เสด็จมาในโลกและมีประสบการณ์ชีวิตในฐานะมนุษย์ฉะนั้นนะครับพี่น้องที่รักครับถ้าท่านมีคำถามเหล่านี้รบกวนใจท่านขอพระเจ้าทรงหนุนใจท่านและเสริมกำลังฝ่ายจิตวิญญาณแก่ท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับ